เอาอีดาวขึ้นมาป่า
เอา ก็คุณหญิงตัวนอ
ผู้หญิงบอกมึงมาใจตลาด
โอ๊ยบอกบาป
ทีมงานนะครับบุกเซเว่นค่ะ แมทธิวว่ามันกูตังเหล่าด้วยหนามึงขมึมคือแม่มึงเอา
เอา
อมทูบอมยังสิ
เอา ข่อยตัวบอเบิ่งตามันกับตาข่อยข่อยตัวบอเอาใครฉ่ำก็กันเอา
อีไม่ได้มันเป็น
เจ้าของแต่งบองาม
เออเอา
ใครต้องมาถอดขนตาออกพี่น้องเอ้ย
แฮร์รี่คือยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ว่า
อะไรมึงกูสู่กูเสาบ่คิวคิวคิว มันกูไห้ซุมือบอกกูเต้นตั้งนานสิไห้บอก
ไปหากีบมันก็ให้
กับพี่แฟง
มันบอกกินได้สิ เอาอย่าเมาเซเว่นเพื่อได้ตาเลย ได้ฟุกุเอา
มาม่าอืดเบิด
อย่ามาจะอยากกิน ไม่สบายอยู่นะคือซื้อหลายแถ กล่องอะไรอ่ะ ฮะ ว่าใส่อะไร
ถ้าจะเอาไปใส่เซสซอรี่
ว่าใส่ตังหูเหรอตังหูฉันได้ใส่ตังหูหน่อยตังหูใหญ่ฉันไม่เห็น สวัสดีน้องปุ้งไปนะครับเพิ่งล้างหน้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่กับน้อง แต่สิเพิ่งน้อยให้เพิ่งน้อยกับสร้างลงโหลด หลง หลายๆหลายอะไรก็ได้คนเราไปหลงหลง
สาวลพบุรี
เขาอยากกินอันนี้แหละพี่น้องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะแต่ว่าค่าสิทาคิดเงินกับสิประมาณ6 โมงมื้ออื่นแต่ว่าก็สิกินในเซเว่นนี่ล่ะก่อนแล้วจังเอาบัตรอันครับเพิ่นไปเช็ค เอาพี่บ่าวเนี่ยมาถ่ายน้ำหมูมาเนี่ย
มีส่วนร่วม ใช้ก่อน
นี่
ลิงหน่อย
เอาไปก่อนขออนุญาตย่างรออันหาแนวรับประทานนะครับพี่น้องอยากกินแบบ อะไรเบาๆมันจะกินอันนี้คอลลาฟิล นี่พี่น้อง ขออนุญาตเอามือถือเอานะคะขออนุญาตแบบว่าบ่มี กันสั่นกันหยังนะคะบ่มีงบประมาณในการซื้อนะคะเหนียงน่ะ ใครทำให้ฉันมีเหนียง เอาแม่นมาแม่บักละ ไทยไฟนะคะอีนี่ฮอจะมา
จะได้ข้อละหนึ่ง
คอใคร
คอพนง
ฮะ
คอพนักงาน
เป็นหยัง
ไม่ ศูนย์ ไปถามกระดาษเช็ดหน้าใช่ไหมถามกระดาษเช็ดหน้าพี่คะเช็คให้หน่อยค่ะว่าอันนี้มันเหลือในสต็อกหรือยังคะคิดเงินอยู่บ่ได้แนมหอดฉันเด้คิดเงินอยู่บ่ได้เหลียวมาเบิ่งจักอีเมลว่าฉันถามอย่างสักครู่นะคะฉันถามว่ามันหมดแล้วใช่ไหมคะฉันถามอย่างอีกรอบนึงเออมันหมดแล้วค่ะมันหมดแล้วนะ
ไม่เลิศหรอ เอา เอากันมารอสักครู่นะคะกับพ่อก็ได้พ่อก็สิบ่ได้สอได้สักเนาะ
ฉันก็สิว่าพี่คะอันรอสักครู่นะคะเบอร์ call center สาขายังอยู่ที่ไหนคะเบอร์อะไรสิว่าสิเบอร์
ก็คือเสียเอาแป๊บนึงนะพี่วิ่งหาให้บอกแล้วเพื่อนขับมอเตอร์ไซค์ไปเอาฮออยู่อีกสาขาหนึ่งมาให้อยู่ มันหมดเหรอ
มัน
นี่ไง
ก็มันก็มีอยู่แหละมันต้องมีอยู่
ก็นี่ไง มึงจะเอาตัวไหน
นี่ ที่มันผสมแอลกอฮอล์ด้วยน่ะ พาเปียอะโรเวล่า
มันมีแค่นี้แหละ
เฮ้ยสั่งมายังละอ่ะ
ฉันเลยใช้ของเดตตอลฉันว่ามันเลิศกว่าราคาเท่ากัน
ตัวนี้มันก็ได้อยู่
วันละมันราคาพิเศษอยู่นี่นี่ มันมีแค่นี้แหละมันหมดแล้ว
ไม่มีแล้ว เดี๋ยวเถอะ
กินแล้วก็แครี่นะคะ
อย่าให้สักศูนย์อย่าให้ดิ้น
ยังไม่ได้เช็คบินอยู่พี่น้อง โคมอลวนของทีมงานนะคะมาเบิดรถตู้นักดนตรี <laughs> คนมาเบิดกันเลยแต่คอนวอยนี่ยังมาม่านบอกเขา มีเบิดกันเลยแต่คอนวอยเจมอันนี้ด้วย
คนว่านี่ติดที่บ้านเก็บเวทีประธานห้องซื้อ เอาเก็บเวทีเร็วเขามา
กระชิลุ่นลามแหละเนาะ อุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรตกเธอ
ด้วยนะคะแล้วก็ขอ
มันไม่ได้ใจเงิน
น้ำหอมเหรอ
ถ้ากินข้าวอะไรใช่ไหมแล้วค่ะ
จะกินมาม่าแล้ว อ้วนอัวบอ จะไปนั่งกินขนมไปลองกินกันก่อนบื้อหนึ่งนะครับเราไปกินข้างนอกเราจะเจอกันที่ข้างนอกนะคะ
ใช้ชีวิตสองคน
หลายแห้ง
ต่อเส้นเรือบนพัน
เอามีแต่ทีมงานเราเต็มเต็มเซเว่นหนึ่ง เหลือแต่คอนวอยประทันมา นี่เดี๋ยวโอ้นี่เดี๋ยวคอนวอยนี่
เขาเมาแต่อ้ายนี่เห็นอย่าง ห่วยเมาเสร็จเล่าเป็นคนรออยู่เผื่อไม่ใส่เนี่ย ว้ายอ้าย เห็นบ่ เห็นบ่
ห้องเขาอ้ายมึงจะของเถ่าเพราะเขาลุ่งแหละ
ให้เกียรติผู้ชาย
ไอ้ อีหาหมกมึง
ให้เกียรติผู้ชายเขาอายุน้อยก็ต้องเรียกอ้ายเรียกพี่
อุ่น อีเท่านี้มาคอนหนาเขาเซเว่นนี่
จบมารยาทศาสตร์มา มารยาทศาสตร์
สองแม่ลูกนะคะศึกดักนักมวย
แม่งฉ่ำช่ำ
หาแต่นักที่แตกเพิ่งว่าแต่เขาลดหุ่น กูจะเอามาหยั่ง
ให้เนียนสีพอดีให้ตีบ
เอามาห้อยเหรอ กองเอลี่พี่น้องเอ้ยกันแต่กระเทย
นั่งแบบ
อีเปียวมึงไก่จะไปอันอย่างไส้หมองหันที่ล่ะ
มาเด้อเบิ่งเด้อพี่น้อง วันนี้เราจะทำเกมอันนั้นนะ
เกมยัง
ที่เขาโยนใส่นะเขาเรียกนะสาวน้อยตกน้ำนะ
อันนี้บอสสาวใหญ่ตกสาวใหญ่ตกต่างบอลที่จะไหน ลดน้ำหนักได้มาที่แตกแม็กนำกูกับงง
ไม่รู้นะอยากกินน้ำเย็นๆใช่ไปกินเฉยเลยมันหาไม่เห็นน้อยเจ็บเนาะ
ไม่มีเหรอ เอา อีเปียวเบิ้งคันนี้คือหมูกี่นะมึง
อยากกินน้ำเย็นๆก็มากินตู้แซ่แม่
กินผักเนาะเพราะลดน้ำหนักดูแลสุขภาพ นี่มันพี่ออยซื้อมาให้แบบหลายลูกชิ้นแบบหลายโหลด
เย็น
กินผักโชว์กล้อง
อยู่บนรถก็มีนะมึงเอาอยู่บนรถเราก็มีนะเอียนึงนะเป็นไส้กรอกนะ
อยู่หัวยำทุกอย่าง
เดี๋ยวไปเอามาอยู่ตรงไหน
อยู่ใน
เมื่อไหร่กูให้มึง200
เดี๋ยวกูมาหอมมึง
เดี๋ยวเอามาให้
เมื่อไหร่เอาให้200เอาทุก
ผู้ใด อะไรยาเกตบอก
อย่าบอกสุด
นี่อะไรยาเนี่ยเห็นบอกเป็นเมืองคานมากนะคะ
กูเหยียบกับกูล่มกูเหยียบเกือบแล้วกูปีนลงเกือบล่ม
ไม่ใช่ซุปเปอร์อะไรยาเอฮักเกตได้นั่น
เอาอย่างนี้บ่เอา
มาหาเบาเด้อวะ
โอ้ยพ่อใหญ่สมัยหน่อย
ผู้ชายยังหอมแก้มฉันนั่น
เฮ้ยหอมหนวดบ่ปากข้อเขาขนาด
แก้มผู้ชายหมักเจ้ายายผู้ชายหมักเจ้ายั่วให้กูแต่มึงเอาเอง เมื่อเบิ่งหมอลำมันนะ ที่ตอบ อันนี้ไม่น้องเอ้ย ข่อยนะว่ามีแฟนนะมูแต่พี่น้องข่อยนะเป่าจะกวดเหล่าให้มู ข่อยบอกว่าอยากเป่า
ต้องกันไหม เฮ้ย ต้องกันไหม
น้ำจิ้มอร่อยนะจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยนะมึง
เรียบร้อย
เมื่อคืนมันกินนั่นบวบบวบจะไปดักเปิดมาเอาหน้า ใส่อันจานเข่าแล้วตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
มันฉ่ำคือมันได้
มันได้ใช่ไหมลูก
ฉันมาก๊อปปี้แม่ไม่ได้อย่ามาก๊อปปี้เพื่อน
อียมีมันก็จะตั้งใจคักแท้ ตั้งใจชิมบ่
เอมี่เอมี่เอามาจะเป็นกันที่บอก ยี่ห้อนี้
อืม
เชื่อหน่าให้จื้อ
วันนี้เรามาเจอศิลปินดาราท่านหนึ่งนะคะดาราแบบซูเปอร์สตาร์เมืองไทย
แฟชั่นแฟชั่น
สมัยแฟชั่นนะคะชมพู่อารยาค่ะ
สวัสดีค่ะ เบิ้งรองเท้านะ ตำซีน
ปวดบีแข้งบอกคะ
ตกลงกันเด้อ
ไม่ยัง
ขับรถไปเนี่ย เบิ่งทางซอยเด้อสินอน
เอามึงบอกมาตัวทีมไปบักนี้ กูจะเป็นคนนอน มึงมามีสี
บ้าโซเฟอร์
บ่แม่นเรื่องของเรื่องมีเหตุผลเป็นอย่างจังค่อยใส่จังซี่ฮูบอ
เป็นอย่าง
เพราะว่าใส่กางเกงขายาวมา แล้วบัดที่เนี่ยขี้ข้านใส่
หรือว่าจิบไปหาผู้ชายคนใหม่
ไม่อยู่บ้านเถาวะ
บ่แมนบอก
เขาเป็นไห้เราไปหา
<laughs> แม่นะเออบอกไปตัวทีบเนาะ เขาก็บ่ได้ตั้งใจสิเว้าเนาะ
จมมาเบื่อผัวอยู่
เอา เสียงดาวกะว่าไปเด้อบัดนี้
อีเปรี้ยวขึ้นออกครับแท้
สักมันหยังดอก อ้าวเบาเบาเบา
ใครบักแตงบอก
เบาหน่อยเบาลอยคอยปี้
อืม ฮะ
กูบอกให้แต่กินอย่างนี้แค่กินอะไรใส่กินมันไง กูอยากกินอันเจเลยมันไม่มีแม่กูเลย
แล้วก็ไปกินเชคปิดโปเชค
มันเป็นฟอง
แบบเป็นบีบีพะนะมีหัวดูดหัวอมพะนะ
โอ้ยมึงอย่าเบาไร ไปกรุงเทพ
โอ้แบบนี้ล่ะเขาคือว่าแซ่
แต่จะมามันมีแบบแช่มันก็ยังมาอยู่ดิมันไม่มีแบบแช่
ก็ไปแซ่ไปก่อนก็ไปซื้อว่าจะไปซื้อ
โอ้ย
เดี๋ยว นี่แนะนำบอกอยากให้กินกะเพราเขาจะ
จะเป็นอีกแปลก
วางดีว่าซื้อผัดกะเพราน่ะมาให้กิน ก็หมายแม่เข้าใจบอกเขาบอกข้าวกะเพรากินไหมเขาว่า
มันดีจนมันเย็น
อีเวนมา
แล้ว
เขาออกและเด้
เขาให้มากไว้ตลอด24 ชั่วโมง้
โอ ยสิมามายังโดนแต่บ่ได้เอาขี้มาซื้อกอสิมากไป
แล้วก็บ่ได้มากนี่ค่อยกี่ขั้น
เส้นนางออกกันเลยมากเลย
อีนี่คือตลกแท้นี่
แต่มันเป็นตลก
แมทธิวมีเหรียญ10ไหม
โตแม่
อีหยังอีก
นี่บอลกเท่า
ไม่เหรียญ10
กลับแล้วนะคะกลับแล้วนะคะไปมันจะลื้อคือรถแม่
แต่อันเนี้ยแล้วมันรัดนะของแล้วแม่
คืออยู่ว่าสิไปซื้อมาม่าไว้ละย่าน
โอ้ยคือซื้อมาม่าไปมันก็อืดเต็มถ้วยมันต้องก็จะขึ้นอยากกินหานายุย อันนี่ผัดกะเพรานี่
บ่อยาก
แม่ผัดกะเพราเซเว่นนี่แม่
มันหนักไม่อยากกินอ่ะ
มาม่าแห้งหนัก
อยากบออยากสดแบบว่าหน้ามันฮ้อน
กระจากกระเทมาม่าออก
มันไปวันนี้ว่าสิไปกินเจเลยไปกินเยลลี่มัน
บ่มีครับ
มันลองอยู่ได้แม่กินโจ๊กแล้วมันแบบ
ไม่ทำมันไม่เย็นมันไม่อร่อยนะนี่
กินโจ๊กแล้วมันแบบลื่นคอมากแม่
ไปแล้วนะคะเดินทางกลับบ้านก่อนนะคะ
เสียงยังวะ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ
เดี๋ยว
กดติดตามด้วยนะคะอยู่รถเอียตดใจมูยุยใส่อีหลีบ้า
ก็ว่าอยู่ว่าอันนี้มันแตกบ๊อบจับหนึ่งตับหัวเสียงแม่
มาได้แท้ยังมาได้แท้ยังเปรี้ยว มาได้แท้ตดใส่มู
อุ้ยอะไรนะพี่ ไอ้แม่มันจะไม่เอาปิ้งไก่ในหม่องนั่นยา
โอ้ย
ไม่กินไม่ได้แล้ว
อีเอ็มเอาทิ้งลูก
ปิ้งไก่ได้นะยา
สิไปงากปิ้งไก่โอ้ยอีหามก็กินบ่อิ่มก็ขอซื้อเซเว่นพอไปกิน
คนถังขยะมาทิ้งไก่
บอกเลยเจ้าผู้ใดเอามาฝากว่าอย่างไรจะไม่อยากกิน
บ้านโลด อดละอ่อนกระเทย
นี่ละ
ไปแล้วค่ะขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เกมง่ายๆพี่น้องเอ๋ยเกมบินผ่านอวกาศเอาชนะบอทได้ง่ายๆพี่น้องเกมเนี่ยคือแบบว่าเล่นง่ายของ SCG 689 แจกท่องสู้เดือนคืนยอดเสียทุกสัปดาห์นะคะบอกว่ามาจากช่องน้องพลเนี่ย50คนแรกรับโบนัส 200% ถ้าบ่ท่านก็มีโปรโมชั่นอีกมากมายนะคะรับฝากผ่าน True Wallet เปิดใจเล่นนะพี่น้องเด้อเลิศ